หัวข้อต่อมานะครับ เรื่องของการแทรกคลิปเสียงนะครับ ทีนี้ในส่วนของการแทรกคลิปเสียงหรือว่า ถ้าเป็นคลิปเสียงแบบเสียงเพลงนะครับ ก็จะไปแทรกไว้ที่หน้าที่เราต้องการนะครับ จริงๆมันต้องวางแผนกันก่อนว่าจะให้เสียงหรือเพลงเนี่ยมันเล่นตรงตอนไหนนะถ้าเราวางว่าจะให้มันเล่นตั้งแต่หน้าแรก นะครับ เราก็ต้องไปแทรกที่หน้าแรกนะครับ ผมก็คลิกไปที่สไลด์หน้าที่หนึ่ง นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง insert นะครับ แล้วมองขวาไปที่รูปลำโพงนะคำสั่งก็คือ audio นะครับ คลิกด้านบนก็ได้นะครับ มันจะให้เรา <coughs> เลือกเสียงนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดาวน์โหลดมานะครับ ในตอน ตอนแรกนะครับ ก็จะมีที่ผมเคยอธิบายคือมี สอง ไฟล์นะ ไฟล์วิดีโอกับไฟล์เสียงนะครับ ก็คือ sound ก็เลือกไปนะครับ มันนามสกุล เอ็ม พี สาม นะฮะ จากนั้นก็ insert นะครับ พอ insert แล้วนะครับ มันก็จะมีรูปลำโพงเงี้ยปรากฏขึ้นมานะครับ พร้อมทั้งมีคำสั่ง play นะครับ ตรงนี้ลองเล่นดูได้นะครับ โอเคนะครับ เป็นการทดสอบก่อนว่า เออนะ เรา เสียงที่แทรกมาเนี่ยสามารถฟังได้จริงๆนะครับ อ่ะทีนี้เราจะไปปรับแต่งคุณสมบัติของการเล่นเสียงตัวนี้นะครับ ดูด้านบนนะครับ ที่ Audio Tools นะ ดูด้านแท็บที่ชื่อว่า Playback นะ การกำหนดการเล่นนะครับ ตรงนี้ผมจะ วางแผนอย่างนี้นะครับ ผมต้องการให้เสียงอันเนี้ย เล่นต่อเนื่องกันไปนะ ตอนนี้สไลด์เรามีอยู่สี่หน้านะครับ เล่นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะจบงานนำเสนอ นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องกำหนดอะไรบ้างนะมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะ loop until stopped เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกดหยุดเอง หรือว่างานนำเสนอจะหยุดก็ได้นะครับ หรืออีกอันหนึ่ง rewind after playing นะครับ ถ้าคลิปเสียงอันนี้เป็นเพลงสั้นๆ แต่สไลด์เรามีหลายหน้านะมันจะทำให้มันไม่พอดีกัน ก็ให้มันเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ เล่นวนแล้วก็ย้อนกลับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Hide During Show ให้ซ่อนลำโพงนะครับ เวลาที่เรา play งานนำเสนอแบบเต็มจอนะครับ เราไม่ประสงค์ที่จะเห็นรูปไอคอนลำโพงนะครับ ก็ให้ซ่อนไว้นะครับ จากนั้นกำหนดการ start นะของเดิมคือต้องคลิกก่อนนะครับ มันถึงจะเล่น แต่เมื่อเราซ่อนรูปลำโพงแล้วก็คงไม่สามารถที่จะคลิกอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมก็จะให้เลือกเป็นนี่นะครับ play across slide ก็คือเล่นข้ามสไลด์กันไปเลยทีเดียวนะครับ เอาละทีนี้ลองดูงานนำเสนอแบบเต็มจอนะครับ นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาที่ play แบบเต็มจอเนี่ย เนื่องจากผมบันทึกในรายความละเอียดที่อีกแบบหนึ่งนะ มันอาจจะเห็นไม่ครบองค์ประกอบลองดูนะครับ ไปที่ Slide Show แล้วก็เลือก from beginning นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมันเสียงมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนสไลด์เปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ แต่จริงๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องการใช้เสียงมามาใช้เป็นส่วนร่วมนะครับ โดยเฉพาะเสียงเพลงเนี่ย ถ้าเสียงเพลงมีความดังเกินไปนะครับ มันอาจจะไป เขาเรียกว่าไปแย่งไปแย่งซีนนะครับของผู้ที่ present นะครับ มันก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ถ้าทำเป็นพวก อัลบั้มอัลบั้มรูปภาพ photo album อะไรเงี้ยให้มันเล่นอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ก็เหมาะนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ใช้ในการแทรกเสียงเพลงนะครับ ลงหน้าสไลด์ ก็ถือว่าเอาเป็นความรู้ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ save ก่อนครับ